สวัสดีค่ะ ปลูกพืชปลูกสุขปลูกทรัพย์โดยแม่อุ๊พาปลูกทรัพย์นะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อ จะมาแนะนำคุณมาคุยกันถึงเรื่อง ต้นไม้อีกชนิดหนึ่ง เป็นต้นไม้ที่อยู่ในตระกูลเศรษฐี ชื่อเศรษฐีเรือนนอก นะคะ คำเรียกชื่ออื่นๆของเขาเนี่ยเท่าที่เท่าที่ค้นดูนี่ไม่มีนะคะ แต่ชื่อภาษาอังกฤษเขาชื่อ spider plant นะคะ หรือว่า Saint Bernard Lily นะคะ แต่ว่าชื่อทางวิทยาศาสตร์ขออนุญาตที่ไม่อ่านนะคะ เพราะว่า อ่านยากไป เดี๋ยวออกเสียงไม่ถูกแล้วเป็นการ ปล่อยไก่ค่ะนะคะ ก็ ละไว้ไปในฐานที่รู้กันนะคะ การดูแลเศรษฐีเรือนนอกนั้น เศรษฐีเรือนนอกนี่ชอบแดดรำไร แต่ถ้าหากเจอแดดจัด ใบด้านนอกจะมีสีเขียวอ่อน แต่ถ้าไม่ค่อยจะโดนแดด ใบจะมีสีเขียวเข้มนะคะ ดินชอบดินร่วนหรือดินปนทราย ละลายน้ำได้ดี ระบายน้ำได้ดีนะคะ น้ำชอบน้ำปานกลางหรือรดน้ำวันละครั้ง การขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อ เศรษฐีเรือนนอกเนี่ยชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคำว่าเศรษฐีนะคะแต่ที่มาของเขาเนี่ยคือว่าอะไรคำว่าเศรษฐีเนี่ยก็หมายถึงความมั่งมีความมั่งคั่งเป็นคำที่มีมงคล ส่วนคำว่าเรือนนั่นมาจาก ที่ว่าใบเขาเนี่ยมีแถบสีเหลืองอ่อนนะคะสีเหลืองอ่อนอยู่ด้านนอกนะคะเขาจะมียาวเลื่อยไปตามใบนะคะ ก็มาจากตำแหน่งแถบสีเหลืองใช่ไหมคะ ที่อยู่ขอบใบมันอยู่ด้านนอกเขาก็เลยเรียก เศรษฐีเรือนนอกแล้วมันจะมีอีกอีกชนิดหนึ่งก็คือเศรษฐีเรือนในอันนั้นสีเหลืองจะอยู่ข้างในสีเขียวจะอยู่ด้านนอกเขาก็เลยเรียก ก็ใช้วิธีการสังเกตสังเกตแถบของเขาว่าแถบด้านนอกเนี่ยสีเหลืองหรือสีเขียวถ้าเป็นสีเหลืองนั่นคือ เศรษฐีเรือนนอกแต่ถ้าเกิดเป็นสีเขียวก็เป็นเศรษฐีเรือนในนะคะอย่าลืมว่าดูดูจากที่แถบการสังเกตเนี่ยดูจากที่แถบนะคะ เขาบอกว่า ว่ากันว่าห้ามห้ามเอ่อหากบ้านผู้ใดปลูกแล้วออกดอกเนี่ยนะคะเขาบอกเป็นช่วงที่วาสนาของผู้ปลูกหรือคนในบ้านจะมีมากทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองได้ลาภก้อนใหญ่หรือได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน ซึ่งว่าอันนี้นี่เป็นเสียง เสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะซึ่งว่าจริงๆแล้วดิฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นเช่นไร และที่มีเนี่ยก็คือว่าเป็นต้นไม้ที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ปลูกไว้ซะด้วยซ้ำไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตัวเองหามานะคะ เสร็จแล้วว่าก็เลี้ยงเลี้ยงมา ก็ได้มาอย่างเท่าที่ทุกวันนี้ค่ะ คู่แฝดของเศรษฐีเรือนนอกก็คือเศรษฐีเรือนในเมื่อกี้นี้ดิฉันพูดให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าเอ่อบอกว่าความแตกต่างเมื่อกี้นี้พูดไปแล้วทั้งหมดนะคะ ก็ดูให้ดีว่าอ่าเห็นไหมคะเอ่อทางด้านขวามือเนี่ยอันนี้ค่ะ เศรษฐีเรือนในนะคะเพราะว่าสีขาวอยู่ด้านในใช่ไหมคะส่วนทางด้าน ซ้ายมือนะคะ สีขาวจะอยู่ด้านนอกนะคะ การขยายพันธุ์เขาบอกว่าเป็นการขยายหน่อ ซึ่งว่าเขาจะแตกออกมานะคะอย่างอันเนี้ยนะคะจะเห็นอยู่เลยว่าเขามีหน่อแยกออกมาอีก นะคะจากที่เดิมทีเนี่ยมันเขามีอยู่ต้นเดียวแล้วอยู่ดีเขาแยกออกมาเมื่อถึงเวลาเนี่ยเราก็จะต้องแยกเขาเพราะว่าไม่งั้นเขาก็แบบว่าไม่เจริญเติบโตนะคะอันเนี้ยรากเขาแทบจะไปไหนไม่ได้แล้วเพราะเราเลี้ยงเขาอยู่ในกระถางใช่ไหมคะ เราก็จับมาแยกซะแค่นั้นเองแยกแล้วเสร็จแล้วเอาลงกระถางใหม่เพื่อที่ว่าเขาเขาก็จะได้เจริญเติบโตสวยงามต่อไป นะคะก็แค่เตรียมดินปลูกในกระถางให้เรียบร้อยแล้วตัดรากออกได้แล้วก็เสร็จแล้วใส่ลงไปปลูกแค่นั้นเองค่ะ ปลูกง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ อย่าลืมว่าเวลาใส่ดินเนี่ยใส่ลงในกระถางแค่เศษสามส่วนสี่นะคะของกระถาง ที่เหลือให้ปิดปากกระถางด้วยกาบมะพร้าว เพื่อรักษาความชุ่มชื้น ไว้ตลอดเวลานะคะ เมื่อตอนที่แรกลงเราก็วางไว้ที่แดดรำไรค่อนร่มนะคะคอยรักษาความชุ่มชื้นให้ดีประมาณสองอาทิตย์ เราก็ค่อยนำมาออกไป ในในแบบว่าที่ที่ว่าแดดแดดจัดกับที่ร่มอะค่ะค่อยๆค่อยๆเอาออกไปนะคะ อันนี้ก็แบบว่าแต่ก่อนนี้เป็นต้นไม้ที่แอบซุกๆอยู่ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะว่าชื่อต้นอะไรหรืออะไรจนมีผู้ใหญ่ เขาก็มาบอกใช่ไหมคะ ก็มาบอกบอกว่าเออต้นเนี้ยมันชื่อนี้นะเขาชื่อเศรษฐีเรือนนอกนะเขามีเป็นเอ่อปลูกแล้วจะดีนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็จากที่ว่าเอ่อดิฉันมีแค่ต้นเดียวตอนเนี้ยก็ขยายได้เป็นสิบกว่าต้นละ เป็นแบบว่าพอใจมากเลยค่ะอันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นเศรษฐีได้ในเร็ววันนะคะเพราะว่าขยายได้ชักเยอะละ ก็วันนี้ก็ขอจบเรื่องเศรษฐีเรือนนอกไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะขอขอบพระคุณพระองค์เอ่อขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆคนที่ กรุณารับชมอยู่จนจบ ขอให้ทุกๆท่าน ปลูกสุขปลูกทรัพย์รับแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ